Finden, finden, finden จากคลิปที่แล้วหนูก็ได้มีเฮงๆแพ้ตัวน้อยๆที่แสนจะซุกซนและโคตรจะดื้อสุดๆมารับเลี้ยงคลิปนี้หนูก็เลยอยากที่จะมาใกล้ชิดกับเฮงๆซึ่งหนูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเฮงๆงจะไม่เหงาอีกต่อไป จะเป็นปืนหน่วยรบพิเศษที่อยู่เบื้องหน้ามัน <im it> จะโดนด่าไปวันนี้เราพามันออกกําลังกายเยเย็นแล้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผมชื่อเฮงเฮงครับเพิ่มสวัสดีค่ะอารดูวาดวันนี้หนูจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเฮงเฮงทั้งคืนเพราะว่าหนูไม่ทันถ่ายตอนเช้า ก็เลยว่าจะมาอาบน้ําให้น้องเพราะว่าไอ้โยคุณจะมาอาบน้ํากับพมหรือขับลือยังไงวันเกิดโยวันเกิดวันเกิดไปดมอะไรวันเกิดเฮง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 ขาหนูรู้ไหมว่าทำไมหนูถึงชื่อเฮงเฮงน่ะบอกให้พี่เขารู้ได้ไหมให้ความรู้มือเกิดเกิดแป๊บนึงนะคนถ่ายคลิปแป๊บนึงได้บอเกิดเกิดน้อยใจหรอโดนแยกความรักเกิดเกิด หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงชื่อเฮงเฮงเนาะหนูอะไปรับน้องที่งานเกษตรวันตุดจีนวันเกิดว่าพอลงมาเกิดเกิดแล้ววันนั้นอะเป็นวันจุดจีนที่เป็นวันสุดท้ายก็เลยว่าเอ้ยตั้งชื่อให้เฮงเดีกว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นผู้หญิงเอาไปเอามาเซิร์ชดูในเน็ตเอ้าแม่งเป็นผู้ชายซะงั้นก็เลยได้เป็นสวัสดีครับเฮงๆครับผมเป็นิ่นเกิดเพนเกิดนี่นี่ อย่านะอ,อ,อุยน่ารักอ่ะดมกลิ่นไงขอดมกินก่อน, <c oughs> นป้าป้านจะกืนกินจะมีซีนแบบหมาควบแพะแพะควบหมาอย่างแล้วเฮงเฮงเป็นจําพวกที่เดินตามคนแบบเหมือนแพ้สกินชีบอ่ะโอ้จะบอกก่อนว่านี่ร้องไห้ด้วยร้องไห้เพราะว่าเมื่อวานเมื่อคืนน่ะมาป้อนนมเฮงเฮงรอบสุดท้ายแล้วทีเนี้ยก็จะไปอาบน้ํานอนแล้วแต่เฮงเฮงแร้องตามไงแบบเอะ แล้วก็มันก็ค่อยเพิ่มความดังขึ้นเรื่อยๆแล้วจากนั้นก็แบบไม่รู้ดิเหมือน<ด>ว่าเราเต้องทิ้งลูกไว้อยู่ออคนเดียวกลางที่มืดๆแล้วอยู่ในกรงขังเออทางที่แบบเราไม่มีลูกเพราะว่าเอาเฮงๆไปนอนออในสตูไม่ได้เพราะมันจะร้องดังเป็นแพสกินชีต้องอยู่ใกล้คนออตลอดเวลาเนี่ยเนี่ยพออยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ร้องแต่ถ้ามันห่างคนตอนไหนปุ๊บเด ทีน้โอเคเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปเดินเล่นแล้วก็ไปอาบน้ํานะคะตัวหม่นว่า <c oughs> ผมจะไปนัน่นนะคะผมจะไปนั่นนะครับอุ้ยตีนส,นสกปรกมากหน้าตาเฉยแล้วแพ้มันเออมันเป็นแพดี้ดหน้าตาเฉยมากเหมือนไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะเดี๋ยวหนูจะลองไปแอบ <c oughs> เพื่อ,เพ,อเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าเฮงเฮงอ่ะติดคนขนาดไหนแล้วแบบติดสกกินชีปอะไรยังไงซึ่ง หนูจะแอบไปเบาๆอ๋อพี่หัวพี่หัวพี่หัวม่แอบดูหนูอ่ะ ใช่นะว่ามันติดแม่มันอะมันมาที่คุยกันไว้อ่ะเฮงเฮงมันนี่มาเฮงเฮงครับเฮงเฮงมันนี่มาเฮงเฮงมันนี่มามันนี่มาเฮงมาวิ่งมาพี่เฮงเฮงไม่วิ่งตามหนูอ่ะเฮงเฮงไม่วิ่งตามหนูอ่ะเราแล้วทำไมมันไม่วิ่งตามหนูนานแล้วเหรอไม่เลยเหรอ เหรอเฮงปะลูกวานอะไรกันเฮงมะมันก็มาหนิมาถึงวันนี้ตามหนูคนเดียวเลยเหรอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วใช่เหรอเฮงเอาวันนี้ทำให้ดูตอนนี้เนี่ยสัญชาตญาณของเขาตุ๊กตาจะมาเป็นโจรหรือว่าจะมาขโมยสัญชาตญาณของเขาเนี่ยอ้าวพี่หัวใอะไรนะว่าจะมาขโมยซะหน่อยอ๋อทำไมทำแบบนั้นแล้วร้อยทำไม ทำไมเจค่ JK, ไม่ดูละหนูม่วงเลยอะ่ะมันร้องไห้นานแล้วเหรอมัไม่ไมันอึ้งเฉยๆมันบอกว่าเดี๋ยวจะย้ายไปถ่ายวันอื่นแล้วทำไมวันนี้ไม่มีฟิลมัน๋อมานถึงว่าท้อใช่ไหมที่มันไม่เดินตามใช่ไหม <c oughs> ผิดหวังใช่ไหม เพราะอะไรอันไหนอัอธิบายมาฟ้องพี่มาหนูตั้งใจที่อยากจะถ่ายกับเพ่งแล้วทีนี้แบบเล่นเนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วหนูแล้วทีนี้หนูอยากวิ่งเล่นกับน้องอยากแบบซ่อนแอบ,บอะไรอย่างนี้แต่ว่าน้องไม่เดินตาม <c oughs> พี่อะไรก่อนแค่ยอยากเล่น่เลนนี่แค่อยากเล่นวิ่งกับเฮงแล้วก็หนูจะพาเฮงไปหาเดี๋ยวเสกสารให้อาเดี๋ยวเสกสันให้นี่นะไอ้นี่มันอยู่ใกล้ใคร มันก็ไปแบบสุมส่มๆเพราะว่ามันยังไม่คุ้นกับใครมันอยู่กับเรามาไม่กี่วันเองใช่ไหมเพราะงั้นไออยู่จับมันไว้รูปหอนไว้นะหลังจากนี้ปั๊บถ้ามันไม่เดินตามเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่จะไปอยู่ตรงนู้นสิบวิวิ่งมาถ้ามันไม่วิ่งตามให้เตะปากเลย่อค่อยๆเดินแล้ววิ่งหยุดเห็นไหมอหัวเราะหัวเราะชอบชอบชอบเลยเห็นไหมเอเดินกลับดูเดินกลับดูอ่ะนั่งลงเอาวิ่งไป มันเยอะใช่ไหมเนี่ยตอนนี้มันเห็ดเบิดคือเราเนี่ยทุกคนเนี่ยคือฝูงของเขาเขาเจอใครเขาเจอหมาเขาเจออะไรเขาก็วิ่งไปก่อนแต่เมื่อไหร่ที่เขาโตมาเนี่ยเขาจะคุ้นกับเอาหนูม่วงใช่ไหมอเออเขาจะรักหนูม่วงแล้วหนูม่วงจะร้องแค่ทำไมร้องแค่อยาให้มันวิ่งตามหนูเมื่อกี้เขาให้หนูใหญ่ตรงนี้เป็นรอบหนึ่งแล้วมันก็ไม่วิ่งตามแต่เมื่อกี้วิ่งตามยัง <c oughs> ไม่ตามแล้ว คือเมื่อคืนน่ะไอเนี้ยมันจะร้องไห้ครับคนดูแล้วเขาอ่ะห่วงลูกมันไปนอนในนั่นเสร็จปั๊บไอเนี้ยร้องไอนี่ร้องไห้ร้องไห้เพราะอะไรสงสารมันไม่อยู่มันอยู่คนเดียวเร็วมามือมา อุ่นมาเริ่ใหม่พรุ่งนี้ตอนนี้ให้น้องพักก่อนน้องอาจจะไม่เล่นนานแล้วลหนูเพิ่งมาไงาเขาก็เลยไม่วิ่งแล้วโอเคไหมโ okay. อเคเราจะมาพรุ่งนี้ช้า <laughs> แล้วหนูนะไม่ร้องไห้นะเจอหน้าพี่ร้องเลยคีฟฟ้องอ่ะไม่ใช่มันไม่คีฟฟ้องถ้าไม่อยู่กับเจเคไม่ร้องเดี๋ยวเจเคแกล้งค่ะหนูฮึบเออไอเจ๊ คนที่ชอบแกงอ่ะผิดอะไรอีกอ่ะผมก็เคยช่วยมัตายปกติตองคิดอีกแล้วเหรอไอ้แพ้มันก็คงจะเหมือนผมอะผิดอะไรอีกคือพรุ่งนี้เริ่มกันใหม่นะสู้ๆสู้แต่วันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้ววันนี้หนูจะไปหาเฮงเฮงอ่ะเฮงเฮงค่ะอัน้นเ้น เธอไม่เล่นกับฉันเลยนะสวัสดีอรุณสวัสดยามเช้าค่ะก็สวสนละสิกินนมอย่างเดียวเลยไหมเดินตามนะหนุย่ยหิวนมเหรอเอ้ามามามาวิ่ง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 น่ารักอ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึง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 โอ้ยหิวไรหิวไรมาเมย์ม่์ที่ป้อนหูดุกเลยเด้อวันนี้ข้าจะควบคุมเจ้าด้วยการป้อนนมแป๊บนึงนะโอ้อยหิวหลายเทวะป้ามันสูยังบ่มีนม เฮ้เอ uh, oh, oh. oh. oh, ๊เกิดเกิดเ um> ้เซฟ่าเอาเอานี่นี่นี่เฮงเบลโอ้ไม่จอนจอนม่จอนเบตุ๊ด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 ตน๊ดตุ๊่ตุ๊ดตุ๊ดตุกดนนมดต่เช้า๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตดนุดด

ดูหางดูหางดูหางไอดูหางเฮงเกิดเกิดหนูหิวนมเหรอหนูกินข้าวไปแล้วนะอัดดุอัดดุเอ้าวรลดดุจวนหัวอัดดุดิ๊กอัดดุดิกด๊ก,ก,ก,กอัดดุอือเอเอสเอ็มอาอันนี้หมดไปแล้วหขวดมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ใหม่นะคะคุณน้อง น้องรอก่อนได้ไหมคะได้ครับผมอย่าผมรอนะคะแต่ว่าผมนายหิงมากเลยรูปที่ผมก็วนกวายไปหมดเลยแม้กระทั่งนมไม่มีก็ยังจะดูจุกมันเบาๆห้ำบันได้ไว้มันตกน่นนนะอุ๊บ็ยอุ๊บแป๊บหนึ่งนะทำไมกล้องมันเห็นแต่หัวขาดของข้าน่ะโอ้พระเจ้าจอเดี๋ยวคุณดูจะคิดถึงเอาซะแล้ว <S <S เวลากลางวันอย่างเงี้ยหนูสังเกตแล้วว่าตาของน้องอ่ะจะเป็นขีดๆจะพอแบบกลางคืนมาแล้วม่านตาเพล้มมันจะแบบขยายเป็นวงกลมเป็นแบบตาว้าวๆาว ดเอ,อ้าเฮงเฮงคิมแล้วเหรออเกิดจะกินเหรอเฮงเฮงไปนู่นแล้วเกิดเกๆิดอ๋ออตโตอตโตอตโตอโอตโตหนูจะบอกว่าตอนเนี้ยเฮงเฮงอะที่อยู่ของน้องเป็นโกงแล้วหนูก็เอาฟังมากกแต่ทีนี้พี่หูใจดีก็เลยให้ตรงน,นี้นุ้ย ซึ่งเดี๋ยวจะให้ช่างมาทําให้นะคะแล้วก็เป็นที่อยู่ของไอ้เต้าเฮงเฮงนี่เฮงเฮงก็จะได้วิ่งอยู่ในนี้เป็นโคกใหญ่เลยแล้วหนูก็จะให้ช่างออกแบบเป็นไม้ไม้กันก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เฮงเฮงอ่ะหลุดรอดออกมาแล้วก็จะปิดรูแบบพวกข้างล่างอะไรเงี้ยให้มันนิดชิดเลยเพราะว่ากลัวงูมันเลื้อยเข้ามาเนาะใช่ไหมคะหนูกลัวงูใช่ไหม แ้่แล้วครับผมผมก็กรองงูเหมือนกันผมอยากได้ที่กว้างๆเพราะว่าที่อยู่ตอนนี้มันแคบอย่างกับรังหนูเลยน่ชิกปูชิกปูชิกปูโยโยอเฮงเฮงวันนี้ผมจะมาเป็นแรปเปอร์ยโย แ่วๆๆแนวๆๆแนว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 เฮงเฮงวันนี้ผมจะมาบรรดาปๆๆๆ่ายกแนวใอ้เฮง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 ขอบคุณพี่อูลเร็วเฮงเฮงขอบคุณนะคะพี่อูที่ให้กงกับเฮงเฮงมาทีนี้เฮงเฮงก็จะได้โลดเล่นสบายใจเลยเพราะว่าที่เกามันแคบจริงๆนะโอ้โหหนูกินญยาแล้วกินญยาอะไรเลยทีนี้มันเป็นญยาแห้งนะนู นั่งหนูก็ขอขอบคุณพี่อูนะคะที่แบบมอบที่อยู่ให้น้องขอบคุณหลายๆเด้วอว้ยไม่ได้กดว้ายกดถ่ายตอนไหนวะเนี่ยยังยังโอ้ยยังยังอยู่บนนี้ก่อนนะจะไปยังไปอาบน้ำจะต้องมาเอาของก่อนหนูจะอาบน้ำแล้วนะหนูจะอาบน้ำแล้วนะโอ้ยคือไปจะกินกล้องเดชยฮงยังขหนูจะสะอาดแล้วนะคะหนูจะสะอาดแล้วนะคะอับน้ำน้ำน้ำอันน้ำ มึมมึมมึมมิง ทุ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 แล้วก็ทุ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 แล้วก็ทุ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  นี่กันน่ะนะอ่ะสะเด็ดน้ำตปบอลูกกปลุ้นตายบอเคีอาบน้ำให้เฮงๆเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะเช็ดตัวให้น้องว่าเพราะน้องตัวสั่นมากอาบน้ำยังไงให้คนเลือดดิว,วะมาอุนหนาวหนาวหนาวอ้หนาวหนาวหนาว าบน้ำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมไปเป่าผมก่อนนะครับหนูจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่หนูยกของขึ้นมาตรงนี้ด้วยความที่เฮงอ่ะติดสกินชิปหรือว่าติดคนอ่ะนัวเดิอนออกไปเอาของแค่แป๊บเดียวเฮงกระโดดลงแบบแล้วหน้าแบบพุบแล้วแขนเฮงก็แบบพับงออย่างเงี้ยก็คือเนี่ย ความสูงกระโดดจากตรงนี้ลงตรงนี้แล้วดูน้องขากระเพกนู่นี่อันนี้คือห้อยตรงแจวตรงแจวเลยแต่ว่าเมื่อกี้อนันหนักกว่านี้ค่ะซึ่งเอาแขนเดินงี้ไม่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยก็คือเฮงพยายามที่จะเอาขาแบบตะตทุตะทุต,ต้ทุอย่างนี้แต่ว่าน้องไม่้องเลยแล้วดูขึ้นหน้าตาเสยแถวเฮงเป็นไ้เอ็นดูแทะมาหลูจะมาตั้งแคมปก็คือนอนกับเิงเฮงมันาาก็จะใกล้แม่น้ำ หน่อยนิดนึงไม่หน่อยอะหนูว่าใกล้อยู่นะถ้าเกิดกลางคืนมาเฮงเงเดินม้เสว่วคือตกน้ำลงไปแล้วก็ปุ๊บแล้วก็หายไปเลยแต่ก่อนอื่นหนูจะลากอันนี้มาคือมันจะมีเต็นท์มีพว,วกโตแล้วก็อาหารหนูจะมากินอาหารกับเฮงเมันจะได้มาปิงน์กับพี่หนูนะเขแตะโอ้โห えー บอกว่าเฮงเฮงหลับไปแล้วซึ่งหนูก็จัดเตรียมของทุกอย่างเสร็จหมดแล้วแต่ว่าน้องมาหลับบนตักหนูดูๆๆด้ด,ด เดี๋ยวนะลูกเฮงจ๋านิ่งๆแบบนี้อย่าบอกนะว่าเฮงๆชีใส่หนูหนูก็ว่าทำไมมันอุ่นๆมันร้อนๆไหนไหนๆๆๆ,ๆ,ๆ ูจะทํากับข้าวส่วนของเฮงเฮงจะเป็นนมแท้หนูจะเป็นอาหารที่มันสําเร็จรูปมาแล้วจะได้ง่ายๆต่อการทําอาหารชืาาร่ก็เป็นโต๊ะของหนูอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งหนูขอบคุณนะครับคุณแม่ที่ให้ผมมานั่งด้วยนะคะข้างในก็จะเป็นอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้แหละก็จะมีถุงนอนนี่อันนี้ก็คือทา้าสมม่สว่าหนูกิ้งโตไปก็คือปิ้วพี่นี่ปิ้วปกติอะเฮงอะจะนอนอยู่ตรงที่โกงแล้วก็มีฟางนะแต่ว่าวันนี้เฮงเฮงจะมานอนกับหนูในเต็นท์อันนี้ไอ้หางกหมหู เปิ้ลเห็นกับเข้าในกลมปันมันเห็นกับเข้าก็จกล่องกันในเปิ้ลปันอยู่กันในกลมอยู่แล้วก็จกแหวนลงมากันเลยแล้วก็เสไม่ยังเปิ้ลเนี่ยค่ะเปิ้ลกินข้าวเนสพูจบยังวค่ะถ้าพูดจบแไรเนี่ยวันหลังตายมาอีกประมาณนี้น่าจะได้หรือเปล่าใส่หมวกวิ่งหัวฮัลโหลยิงมานี่มามาทีนี้จะเป็นเดี๋ยวไม่ใช่ของหนูจะเป็นอันนี้ มันจะเป็นเส้นก่วยจับที่เป็นสําเร็จรูปมาแล้วนะเด็กมันก็จะใส่ลงไปนี่มันกลับไม่ได้จ๋าอะไรลหะจ๋าหนูอยากกินหรอเมื่อกี้นูเพิ่งกินไปเองนะเดี๋ยวเรากินพร้อมกันโอเคไหมคะได้ครับได้ครับก็ผมรอรอได้ครับผมวันน้มัเเดือดแล้วครับครับ เดือนมาเดือนไหมหยั่งไหมแม่คือบทอย่างาน่ะเออเก่งมาเกเฮจะใส่อีกถุงหนึ่งลงไป ฉัคิดชอบที่เจอคุณแล้ชอบที่เจอเป็นใครตัวใครตัวใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็มีสิทธิ์รงรักเธอกูใครกูใครมันจะไม่รักวิชาห่แค่คนเยอที่รงรักเธออยู่วิชาห่เป็นคนเยวทหิงฉีกแล้วเหรอหิงฉีกแล้วเหรอหิงไอหิงมันฉีกแล้วอาจจะดุงดุงดุงจุดยาดุงแช่หิงหิงแต่ไม่ดุงดุงแช่เยโชโชโชเฮุ่งดุงแช่ โยโยอัลลัมบชาวันนี้นะครับผมหิวนมแล้วครับฟองหนูก็เสร็จแล้วนี่น้ำลายไหลเลยส่วนของเฮงๆจะเป็นอันนี้ตาดาหนูชอบกินไหมหนูชอบกินไหมดูดูดูหนูหนูหนอ่ะหนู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 หนอหนูหนมหนูหนูหนูห้นูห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 นัหนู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 หน่หนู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 หหนูหููนหนูบู อันนู้นกินหรอ,อุ้ย,ยหางสั่นดุกดิกเลยทีนี้อ่าน่ารักอะ่ะหุยดูหางดูหางบิ๊งบิ๊งบิ๊ง โนโนอ้าวกินไม่แม่น,นี่ของฉันก็จะเป็นกว๋วยจับ๊บโ no, no, no. น n โน o โนยิงกินไม่ได้อ้าเอุ้ยอุ้ย่อยอ่ะอุะ้ยตอนแรกหนูคิดว่ามันจะไม่เข้ากับกว๋วยจั๊บนะไอเจอียวหอนอะุ้ยร่อยแซบแซบ อ <c oughs> ิ่มแล้วครับผมิ่มแล้วครับผมเ้วจะเท้า กิมแล้วครับผมเดี๋ยวหนูก็จะนั่งเล่นนอนเล่นหนูก็จะนอนตรงนี้ถ้ามันยิ่งดึกแล้วมันจะยิ่งหนาวหนูก็จะคุมไอตัวที่มันเป็นมุ้งอันนี้ก่อนส่วนข้างนอกก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ศตรูเราก็จะอยู่ตรงนู้นเนี่ยยยยากัดเดินไปเลยกัดกัดเาเบ้งมีทำไมเรานอนเล่นเลยแล้วกันแน่นยนแล้วก็ทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ดเฉาเทียดเฮงเฉาเทียเฮงงงหนูจะมากัดผมทำไมล่ะเฉาเทียเฮงงงแม่หนูเห็นตัวเองอะดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไม่น่าที่อยู่กับเฮงทั้งคืนแล้วเฮงก็กินผมหนูนั่นไปหมดแล้วโอ้ยตายแล้วไอ้บักเฮง <c oughs> <c oughs> น้องไม่ชอบให้หนูเกาตรงนี้ว้า wow! วโอ้ยทำไมเชือกนี่มันอร่อยจังเลยแต่ว่าผมกินเข้าไปไม่ได้แต่ผมนี่ชอบกัดเล่นนะรู้ไหมคุณแม่ไม่ซื้อมาให้ผมเล่นนะ่ะผมก็กัดของคนเข้าไปทั่วเลยแล้วผมก็ดูเป็นคนไม่ดีนะ่ะแต่ก็ช่างเถอะคุณแม่ไม่ซื้อมาให้ผมเองนี่นะ <laughs> พอแล้วเหรออย่าบอกนะไอ้เหี้ย ฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วหลังจากที่หนูกับเฮงๆฮนอนเล่นซึ่งเราก็ปิดแล้วเดี๋ยวก็จะมาทํากิจกรรมยามกลางคืนกันวันนี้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 เฮงวันนี้มา บบเฮงก็จะเข้านอนกันแล้วนะเพราะว่ามันดึกมากแล้วเฮงก็เริ่มจากซีเซาสมัยไซโซยง่วงนอนแล้วฝันดีบ๊ายบาย หนูต้องขอบอกก่อนเลยว่าวันนี้ได้เล่นกับเฮงเฮงทำกิจกรรมหลายอย่างมันยิ่งทำให้หนูลักและผูกพันกับเฮงเฮงมากๆถึงแม้เฮงเฮงจะมาอยู่แค่ไม่กี่วันแต่หนูก็เชื่อว่าเฮงเฮงจะอยู่กับหนูไปอีกหลายปีหนูอยากจะบอกอีกว่าสัตว์อะถ้าเราเอาเขามารับเลี้ยงแล้วเราก็ต้องดูแลเขาเอาใจใส่เขามอบความอบอุ่นให้เขาเพราะว่าสัตว์ก็เหมือนกับคนที่ต้องการความรักและการเอาใจใส่เพราะงั้นอย่าฉีกใส่กันอีกละเฮงเฮงตะปุยตะปุย